หนาที่สุดในบรรดาตะแกรงเหล็กฉีกต้องรุ่นนี้ค่ะ สวยอึกถึกทนแน่นอนกับตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ SP ค่ะ ตะแกรงเหล็กฉีกที่สวยถึกทนและหนาที่สุดในรุ่นของตะแกรงเหล็กฉีกต้องยกให้ตัวนี้ค่ะ กับตะแกรงเหล็กฉีก XG ยี่สิบสี่ ที่เดียวที่สยามพิเลตสามารถผลิตได้ เพราะเราผลิตด้วยเครื่องจักรที่ได้มาตรฐาน เพราะนั้นเราจึงผลิตตะแกรงเหล็กฉีกที่หนาถึง แปด มิล และสันตะแกรงตัวนี้ เก้า มิลด้วยกันค่ะ ขนาดรูตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ ค่ะ มีขนาดช่องกว้างนะคะอยู่ที่ สามสิบสี่ มิล ช่องยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ นั่นเองค่ะ และตัวการรับน้ำหนักของตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ ถ้าคุณทำ span รับโหลดอยู่ที่เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ คุณจะได้รับน้ำหนักโหลดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิโลต่อตารางเมตรค่ะ และอีกเช่นกันถ้าคุณปรับระดับให้ขยับเข้ามาที่เป็น หกสิบ เซนคูณ หกสิบ เซน คุณจะสามารถรับน้ำหนักโหลดของตัวตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ ได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลต่อตารางเมตรค่ะ และถ้าคุณต้องการใช้งานในแบบ Heavyweight นั่นเองค่ะ คุณสามารถปรับระดับ span รับโหลดที่ สี่สิบห้า คูณ สี่สิบห้า เซน คุณจะสามารถรับน้ำหนักโหลดของตัวตะแกรงรุ่นนี้ได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลต่อตารางเมตร และอย่างที่บอกไว้นะคะว่ารุ่นนี้มันหนาถึกมาก เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทราบระยะของตัว span รับโหลดแล้ว คุณต้องดูเลยว่าหน้างานของคุณอยู่ในกลุ่มประเภทใดที่ควรจะใช้รุ่นนี้ค่ะ ความนิยมใช้ของตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ นิยมใช้สำหรับการรับโหลดน้ำหนักมากๆ ผู้ที่จะใช้งานในกลุ่มนี้มีใครกันบ้างเหรอคะ ที่ Miss Alice ขายมาแล้วกว่า สิบ ปีค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่ต้องการรับน้ำหนักแบบ Heavyweight ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถไฟฟ้าที่คุณได้ขึ้นอยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็เลือกใช้ตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการของระบบเครือข่ายมือถือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ก็เลือกใช้ตะแกรงเหล็กฉีกเพื่อใช้ทำ walkway และยังอีกหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นตีนทางเดินรถที่ต้องการรับน้ำหนัก และหน่วยงานของการไฟฟ้าต่างๆ ก็เลือกใช้ตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ ของสยามเพียเลตอีกเช่นกันค่ะ ไม่ได้มีข้อจำกัดในการใช้งานนะคะ แต่คุณต้องคำนึงถึงในเรื่องของน้ำหนักในการที่คุณจะไปใช้ในพื้นที่ต่างๆ งานตกแต่งในหลาย ๆ ที่ต้องการความหนา ความแน่นแข็งแรง และเป็นดีไซน์ที่เหมาะกับ architect และผู้ใช้งานวิศวกรนะคะที่ต้องการใช้งานที่เห็นมิติเลเวลของตัวตะแกรงเหล็กฉีกนั่นเองค่ะ ข้อดีเมื่อคุณเลือกใช้ตะแกรงเหล็กฉีก XG สิบสี่ เราใช้เหล็กมาตรฐาน เอส เอส สี่ร้อย และเรามีใบ certify รับรองไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน เอส เอส สี่ร้อย มาตรฐาน JIS ที่จะรองรับคุณไม่ว่าคุณจะใช้ในงานหน่วยงานราชการ ในงานที่จะต้อง proof Company Profile ของคุณบวกไปรวมกับตัว Material ที่บริษัทเราได้รับความเชื่อถือมากว่า สิบ ปีแน่นอนค่ะ เชื่อมั่นได้ว่าสยามพิเลตของเราสามารถดูแลคุณได้และที่สำคัญนะคะ ที่สยามพิเลตของเราเรายังมีทีมสถาปนิกวิศวกรค่ะ ที่ถ้าคุณต้องการให้เราไปดูแลคุณถึงหน้างานเราก็ยินดีนะคะ ถ้าสนใจอย่าลืม inbox เข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดสยามเก้าเก้า หรือเยี่ยมชมเราได้ที่เว็บไซต์สยามสตีลไทยแลนด์กับมิสอลิซาและทีมงานยินดีให้บริการสวยจบครบในที่เดียวแน่นอนค่ะ เรามีหน้าร้านอยู่ที่บางนาตราดนะคะ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนานั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสยามเพียเลตของเรานะคะ